ผู้นำที่ดีเนี่ยนะครับ พอคุณเป็นผู้นำแล้วมันไม่ใช่ตัวคุณแล้ว มันคือทีมของคุณ
ทุกคนในองค์กรเนี่ยมีผลกับการทำงานทั้งหมด และเราเองเนี่ยในฐานะผู้นำเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะไปบอกเขาในทุกๆวันได้ว่าเขาจะต้องทำอะไร แต่ว่าเราสามารถที่จะทำให้เขาเห็นภาพชัดได้ว่าเป้าหมายที่เรากำลังจะเดินไปถึงเป็นยังไงบ้าง
หน้าที่สำคัญผู้บริหารคือให้ทุกคนรับรู้ว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วนะผู้บริหารมีหน้าที่ในการ support การเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นให้อิสรภาพในการทำงานกับเขา
Culture หรือ core value เนี่ยค่ะ มันไม่ใช่แค่ something ที่แบบว่า put on the wall ให้มันสวยงามเฉยๆ แต่สุดท้ายแล้วจริงๆอ่ะสิ่งที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้มันคือคน
การดูคนเป็น skill ที่ต้องฝึก ใช้ตาดู ใช้หูฟัง สังเกตสิ่งที่เขาพูด
หลายองค์กรเข้าใจผิด คิดว่าใครๆก็ต้องอยากมาทำงานกับเราซึ่งไม่จริงหรอกครับ เขาเลือกเราไม่ใช่เราเลือกเขา
เราทุกคนมี resource จำกัด เพราะฉะนั้นเราควรจะรู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไร เวลาเราเดินไปเนี่ย เราก็จะได้ตัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นทิ้งไป
ถ้าคุณเจอว่ามันไม่ด่วนและมันไม่สำคัญ อย่าไปเสียเวลามันทำนะครับ ทิ้งมันไปเลย
เราไม่จำเป็นต้องไปเรียกร้องให้พนักงานรักบริษัท แล้วเรียกร้องให้ตายเขาก็ไม่รักหรอก ถ้าเขาไม่รู้ว่าบริษัทรักเขา
ถ้าคุณไม่ walk the walk คุณไม่ทำในสิ่งที่คุณพูด พลังงานมันไม่ออก พนักงานไม่ซื้อหรอกครับผม เพราะ leader is the culture ครับผม หวังว่าเรื่องราวของผม
จะทำให้คุณไปได้ไกลกว่า